สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นเช้าก็คือ เจ็ดกับศูนย์ ห้ากับแปด นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด แปดเก้า ที่เราติ๊กไว้นี่เราเน้นซื้อหัวซื้อท้ายเด้อ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ด ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าแปด แปดห้า นะคะ มันมีเบิ้ลคือ แปดเจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ห้าห้าแปด เจ็ดแปดศูนย์ ห้าเจ็ดสี่ เนาะ สี่เจ็ดห้า ก็ได้ ต่อไปบ่าย แปดกับหนึ่ง สามกับหก บ่ายเข้าเช้าเลยเด้อ สามตัวแตกแล้วมั้ง ของวันที่เจ็ดนะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสามหก แปดหนึ่งสาม หกแปดหนึ่ง แปดสามหก เก้าหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด แปดหกหกแปด หนึ่งหกหกหนึ่ง เนาะ จับคู่ซื้อเอาเนาะ บ่ายซื้อเช้า เช้าซื้อบ่ายเด้อ ใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอานะ วี ไอ พี ก็เน้นแปดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ